สวัสดีครับทุกคน วันนี้เปิดคลิปแปลกหน่อยนะ คือตอนนี้ท้องนอกมันหนาวกันแล้ว ก็ทุกคนยังจำคลิปที่ไปงานปัจฉิมได้ไหมครับ คือวันนั้นเนี่ยผมไปไม่ทัน แล้วก็ผมมีโอกาสได้ไปอีกรอบหนึ่งจะเป็นยังไงก็ไปดูไป
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
ก็นั่นแหละครับทุกคน ผมก็ไปไม่ทันเหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวให้เดินชมบรรยากาศนิดหน่อยก็ได้
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
ยอดเท่าไหร่พันหนึ่งนะ
มึงไม่พูดมึงมือมาต้น
นำนำนำไหนไหน
ไร้สาระไอ้เหี้ย ทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่มันดี ผู้หญิงห้องไหนกันมึงอะ
จำเพื่อนตัวเองไม่ได้หรอ
มึงเข้าได้ไหมล่ะเมื่อกี้มันก็เปิดดีอยู่
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยมีนัดกันที่บ้านเพื่อนต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ตกอยู่ประมาณหกคนหกสิบสามบาท
กูนะ
บอกกูสามคนกูไอ้ดิ
พอแค่นี้แหละ มันถ่ายมากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวติดเลท แล้วก็มีช่วยเพื่อนทำงานนิดหน่อย ผมไม่ได้ทำหรอกไปถ่ายเฉยๆสู้ๆเพื่อน
มึงมาพี่
ให้นะ มึงไง
มึงก่อใหม่นี่วะ
โอ้หลายปีแล้วแต่กูตั้งแต่ญาติอยู่
ซ้อมเบิงอยู่เด้อรากว่าเธอนั้นไม่เป็น
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน อันนี้คลิปตัวเองนะ ถ้าใครยังไม่ดูก็กดมุมขวาได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วบ๊ายบาย